คุณคิดว่าวิตามินสำคัญกับร่างกายของคนเรามากขนาดไหน แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าคุณอาจกำลังถูกอนุมูลอิสระทำร้ายอย่างไม่รู้ตัว เพราะในปัจจุบันชีวิตของคนเราต้องอยู่ท่ามกลางอนุมูลอิสระอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งอนุมูลอิสระถือเป็นต้นเหตุของปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายของคนเรา โดยสามารถสร้างความเสียหายได้ทั้งภายนอกและภายใน เช่น มลภาวะจากฝุ่นควัน หรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายอ่อนแอลง ส่งผลให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น และเกิดความอ่อนเพลียมากขึ้นระหว่างวัน สำหรับคนวัยทำงาน ความเครียดก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระภายในร่างกาย ส่งผลให้ร่างกายเกิดความอ่อนล้า ทำให้ระบบการทำงานของร่างกายเกิดความแปรปรวน อนุมูลอิสระที่เกิดจากรังสีหรือแสงแดด ก็สามารถส่งผลโดยตรงกับผิวหนัง ทำให้เกิดความเสื่อมของเม็ดสีและผิวหนัง จนเกิดเป็นความหมองคล้ำและริ้วรอยต่างๆ และหากได้รับรังสีหรือแสงแดดมากเกินไป อนุมูลอิสระเหล่านั้นก็อาจส่งผลให้เกิดโรคที่ร้ายแรงอย่างโรคมะเร็งผิวหนังได้อีกด้วย ดังนั้นวิตามินจึงเข้ามามีบทบาทในการช่วยต้านอนุมูลอิสระที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกาย ซึ่งโดยทั่วไปแล้ววิตามินชนิดต่างๆที่ร่างกายต้องการนั้นจะมีประโยชน์แตกต่างกันออกไป อย่างวิตามิน เอ ที่ช่วยในการบำรุงสายตาและยังสามารถลดเลือนจุดด่างดำ วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดและบำรุงระบบประสาทและสมอง วิตามิน ซี ที่เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงและช่วยลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัย วิตามินดี ช่วยในการเสริมสร้างแคลเซียมและฟอสฟอรัส วิตามิน อี ที่ช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระและชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ และนอกจากประโยชน์ที่กล่าวมาแล้ว วิตามินยังมีส่วนสำคัญในการทำหน้าที่ดักจับอนุมูลอิสระก่อนที่จะเกิดการกระจายไปยังอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย ซึ่งวิตามินแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือวิตามินที่ละลายในน้ำและวิตามินที่ละลายในน้ำมัน โดยวิตามินที่ละลายในน้ำ เช่น วิตามิน บี วิตามิน ซี ซึ่งวิตามินในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับจากอาหารทุกวัน แต่ร่างกายจะไม่สามารถสะสมวิตามินกลุ่มนี้เอาไว้ได้ หากได้รับในปริมาณมากเกินความจำเป็น จะถูกขับออกทางปัสสาวะได้ ส่วนวิตามินที่ละลายในน้ำมัน เช่น วิตามิน เอ วิตามิน ดี วิตามิน อี วิตามินเหล่านี้จะถูกดูดซึมไปพร้อมๆกับไขมันและน้ำมัน และวิตามินในกลุ่มนี้จะไม่สามารถขับออกทางปัสสาวะได้ หากร่างกายสะสมวิตามินในกลุ่มนี้มากเกินไป อาจทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ จึงไม่จำเป็นต้องได้รับวิตามินในกลุ่มนี้ทุกวัน แต่การรับวิตามินต่างๆ ในแต่ละวันของคนเราจากการรับประทานอาหารตามปกติมักไม่เพียงพอต่อความต้องการ เช่น วิตามิน เอ ควรได้รับ เจ็ดร้อย ไมโครกรัมต่อวัน วิตามิน ซี ควรได้รับ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน วิตามิน อี ควรได้รับ สิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องรับวิตามินในรูปแบบอาหารเสริม หรือรูปแบบอื่นๆ เพิ่มเติมเข้าไปด้วย และวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายได้ถูกรวบรวมไว้ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมัลวิน สารสกัดวิตามินรวมหลากหลายชนิดจาก Switzerland หนึ่งพัน มิลลิกรัม สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกัน เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ต้านอนุมูลอิสระที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกาย อีกทั้งยังช่วยลดอาการอ่อนเพลียและอ่อนล้าจากการทำงานหนัก และยังมีส่วนช่วยทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่ง ลดรอยเหี่ยวย่น หรือริ้วรอยที่เกิดขึ้น ฟื้นฟูพร้อมบำรุงจากภายในสู่ภายนอก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมัลวิน เข้าฟื้นฟูและปกป้องร่างกายของคุณจากอนุมูลอิสระ ปรึกษาปัญหาสุขภาพ คลิกหาเรา